สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอ๋ยจะมา reaction เพลงใหม่ของสาวๆวง ITZY กันค่ะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีนะคะ เกาหลีด้วย <laughs> โอ้ยนะคะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีค่ะ ที่เราติดตามเขามาตั้งแต่เขาเดบิวต์นะคะ เพลงจุลาจุลานะคะ จนถึงเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงล่าสุด ใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งปล่อยตอน4 โมงเย็นนะคะ แล้วเราก็มา react กันตอนเกือบจะทุ่มหนึ่ง <laughs> นะคะ ไปชมกันค่ะว่า MV สาวๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ฟังเพลงคร่าวๆมาแล้วล่ะ แต่ยังไม่ดู MV นะคะ อ่ะ ไปดูกันเลย เลียเลียเลีย หนูน่ารักมาก เชยองก็เท่ ยูนาก็สวย เยจีนี่คงความเท่จริงๆเลยค่ะ ดูจินนี่ เท่มาก หนูจินแม่ไปไหนลูก ดีดีดีมา เฮ้ย เอเจ yeah ลักกี้ลักกี้ เฮ้ย น่ะ โอ้ โอ้ เลีย เลียมากับท่อนแบบนี้ มงลงเหมือนเดิมแต่ลงสวยเหมือนเดิมแต่ละเพลงมงลงไม่เหมือนกันเลยลูก ITZY ยังคงความเป็น ITZY นะคะท่าเต้นแข็งแรงชัดเจนท่าเต้นท่าทุกอย่าง dance performance ก็ดีนะคะฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยละกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ากับ NICHANAN นะคะ channel นี้นะคะ เราจะมีอะไรให้ชมมากมายเลย โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ 안녕.